ได้ทุกวัย
ให้เธอมากมาย ฮะเป็นบนมาแล้วเป็นบนมาแล้วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
มาแล้ว
ว้าว
เป็นบอสเป็นเพื่อนกัน
ใช่แล้วล่ะ
และเป็นเพื่อนกับทุกคนจริงๆนะอาจมีบางครั้งที่ซนไปบ้างแต่เป็นบอสเป็นเด็กดีใช่แล้วใครก็ชอบใครก็รักถ้าพบกับเขาสองคน เป็นบอสสอนภาษาอังกฤษ สอนให้เป็นเด็กดี เป็นบอสให้ความรู้ ให้ความสนุก สนุกนะเป็นบอสมีแต่สิ่งดีๆให้เธอมากมาย จริงๆนะ ใช่แล้ว
เบนบอสโชว์มาแล้วครับ
พบกับเราอีกตามเคยวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ช่อง สิบสาม นะครับ
วันนี้พวกเรานำการ์ตูนและสาระความรู้มาฝากน้องๆกันอีกแล้ว
วันนี้ต้องสนุกแน่ๆเลยเบนอยากดูแล้วล่ะโบ๊ท
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปชมช่วงแรกกันเลยละครหุ่นสุดป่วน Let's go ไปกันเลยครับ
นี้เสนอตอนดาราคนโปรด
น่ารักจังเลยอ่ะดูสิ
นี่ผู้หญิงเนี่ยนะก็อย่างเงี้ยนะวันๆนะมัวแต่บ้าดารานะ
ว่านานดีนะถ้าถึงคิวพี่เกียวขอขึ้นเวทีใครดูแนนจะเปลี่ยนช่องทันทีเลยไม่ได้นะแนนทำแบบนั้นไม่ได้หรอกก็ทำไมอ่ะโถ่เอ้ยดีแต่ว่าผู้หญิงอะล่ะผู้ชายก็บ้าดาราเหมือนกันอะไรนะ
เฮ้ยไม่จริงไม่จริงหรอกพวกเราก็แค่ชอบดูแต่ไม่ได้บ้าขนาดแนนหรอก
เงียบๆเลยนะแนนขี้เกียจจะเถียงแล้วหมดสมาธิดูกันพอดีเลยอ่ะ
เออเออเบนเบนไหนว่ามีรูปพี่เกียวโกะเยอะไงขอดูมั่งดิขอป๊อกดูหน่อยนะเบนนะ
ได้เลยได้เลยรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะไปหยิบมาให้ดู
เยี่ยมเลย
นี่ไง เอาละนี่เลยเอามา
โอ้โห
พี่เกียวโกะ
เยอะจังเลยอ่ะ
เบน
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
เจ๋ง
งา
ดีจัง
ไม่ได้บ้าดารานะ
ขอป๊อกมั่งดิ
ดูสิเยอะกว่านั้น
แข่งกันหารูปพี่เกียวโกะกันเลยดีมาฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะดีเลยดีเลยแล้วโบ๊ทจะลงแข่งด้วยกันไหมล่ะ
เออแน่นอนอยู่แล้วอ่ะ
แล้ววันเสาร์หน้ามาดูกันเลยว่าใครจะเยอะกว่านะ
ดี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 
ดีเลยดีเลย
เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะ
ดีเลยอย่างนี้ดีเลย
อืมตัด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 ออกมาให้หมดเลยจะได้มีรูปเยอะๆ <laughs> จะได้ไปแข่งกับเพื่อนๆนะอ่ะอ้าว
อ่าฮ่าฮ่าหวัดดีบอสโอ้โหย
อ้าวสวัสดีป๊อกเป็นไงล่ะหารูปได้เยอะหรือยังล่ะตอนเนี้ยฮะ
เออเออก็ก็ก็ได้เยอะแล้วล่ะนะโถแต่โบอสหาได้เท่าไหร่แล้วอ่ะไหนดูซิ
อืม อืม <laughs> นี่เท่านี้แล้วแต่ก็คงหาได้อีกเยอะๆเลยอ่ะฮะ
โอ้เท่านี้ก็เยอะแล้วนะเนี่ยโอ้ยอืมฮ่าแต่แต่ยังไงนะ
อืม ตัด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 อืม
ป๊อกว่านะโบ๊ทก็ต้องแพ้ป๊อกอยู่แล้วล่ะนะโบ๊ทไม่ต้องคิดมากหรอกสู้ป๊อกไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย ขี้โม้จริงๆเลยอ่ะ
อืมเฮ้ยในเล่มนี้ก็ไม่มีแล้วแล้วเล่มนี้ล่ะอยู่ไหนนะอ้ามีด้วยโอ้โห น่ารักจังเล
อ่าไงแนนหารูปรูปพี่วงเย็นตาโฟไปถึงไหนแล้วเนี่ยแนน
ย อืมยังได้ไม่เยอะหรอกแต่ก็จะพยายามหาให้ได้เยอะๆนะ
แต่ว่าไหนไหนขอป๊อกดูของแนนหน่อยสิไหนไหนแนนได้มีอยู่แค่ไหนแล้วเนี่ยโหดูหน่อยนะ
เออเออก็ได้ก็ได้นี่นี่นี่เห็นไหมพี่ๆวงเย็นตาโฟน่ารักทุกคนเล
โอ้โห
ยเป็นไง อืมนี่เลยเยี่ยมจริงเลยเล่มนี้เนี่ย
อ่า
เฮ้ยสนุกจริง
ฮ่าหวัดดีเบนหอยเป็นยังไงมั่งฮะ
ๆอ้าวป๊อกหวัดดี ว่าไง
นี่เบนเบนไม่หารูปพี่เกียวโกะเหรอเบนฮะ
อ๋อไม่หาแล้วล่ะได้เยอะแล้วอ่ะแล้วก็ขี้เกียจแล้วด้วยอืม
โอ้ยเบนหาได้จากที่ไหนบ้างเนี่ยฮะ
อ๋อแม่ก็หาจากหนังสือจากอินเทอร์เน็ตหรือบางทีคุณแม่ก็ซื้อมาให้อ่ะแต่ก็นานแล้วอ่ะนะอืม
เหรอแล้วมันแพงไหมอะเบน
เอออืมไม่รู้ดิทำไมอ่ะป๊อกจะซื้อบ้างเหรอเฮ้ยเบนว่าอย่าเลยดีกว่านะเอาตังค์ไปซื้อขนมกินดีกว่านะ
เอ้
อร่อยกว่าตั้งเยอะ
ยไม่หรอกนะป๊อกอะได้เยอะแล้วนะป๊อกไม่จำเป็นต้องซื้อหรอกนะเบนจะบอกให้โธ่
อืมอืมก็ดีแล้วล่ะอืมครั้งก่อนนะนะเบนซื้อของขวัญไปให้พี่เขาด้วยแล้วก็ขอลายเซ็นจากเขาโอ้โหเขาน่ารักมากเลยเอ้ยไม่จริงอ่ะไม่จริ่งอ่ะของเบนน่ะดีกว่าเบนมีลายเซ็นด้วย
เอ้ยของขวัญของขวัญเหรอป๊อกก็มีเหมือนกันนะโธ โธ่ของป๊อกก็ดีเดี๋ยวป๊อกซื้อให้เลย
อืม
อืม
นี่โหมันจริงๆแล้วเล่มเนี้ย
เอ๊ะ เฮ้ยทำไมป๊อกยังไม่มาเรียนนะ
อืม
สองสามวันแล้วเนี่ยหายไปไหนของเขานะ
โอ้ก็น่านะสิตั้งแต่แข่งหารูปของพี่เกียวก่อนแล้วก็หายไปเลยอ่ะ
ไม่สบายหรือเปล่า อืม อืมใช่
จริงด้วยสิไปไหนนะ
ไปไหนนะอ้าวป๊อกมาพอดีอ่ะ
อ้าวเป็นไงบ้างทุกคน
นี่
อ้าวป๊อก
โธ่ ไอ้ป๊อกมาแล้ว
นี่ป๊อกทำไมไม่ไปเรียนตั้งหลายวันแล้วอะฮะ
ไอ
อืม้
นี่ไงป๊อกนะเอาเงินค่าขนมไปซื้อของพวกนี้ไง
ฮะ โอ้โห
เราไปซื้อรูปซื้อของขวัญให้พี่เกียวโกะไงเล่าฮ่าฮ่ามันต้องเก็บตังค์ไง
โอ้ ฮะเอาเงินค่าขนมไปซื้อของพวกนี้จนหมดเนี่ยนะแล้วไม่มีเงินไปเรียนมันจะคุ้มกันเหรอเนี่ยป๊อก
อ้าวคุ้มสิแนนโอ้ป๊อกไม่ชอบแพ้ใครนะแนนเนี่ยเดี๋ยวว่าจะเก็บตังค์ไปซื้ออีกด้วยจะบอกให้โธ
เฮ้ย เฮ้ยป๊อ่กป๊อกนี่เราแค่แข่งกันเล่นๆนะไม่เห็นต้องจริงจังขนาดนี้เลยอ่ะ
อืมใช่
ฮะ
เอ
ใช่
เลิกบ่นกันสักทีเถอะนะโถ่โอ้ยโอ้ยปวด
นั่นน่ะสิโอ้ยอะไรกันน่ะถึงกับยอ
เอา
ท้องอ่ะโอ้ยปวดท้องจังเลยโอ้ยโอ้
มอดเลยเหรอเนี่ยป๊อก โอ้โห
ฮะปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำเหรอใช่ไหมป๊อก
ย โอ้ ยโอ้ ยเปล่าอ่ะโอ้ยสงสัยพอยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้าละมั้งเนี่ยโอ
ฮะ
โหไม่ได้กินเลยเหรอ
้ยแย่แน่ๆเลย
ตั้งแต่เช้าเลยเหรอทำไมอะแล้วป๊อกไม่หิวหรือไงอะ
โอ้ย
อืม
โอ้ยหิวสิแต่ป๊อ้กจะเก็บตังค์ไว้ซื้อของนี่ไงก็เลยไม่ได้
นั่นน่ะดิโอ โอ
โอ้โห
ซื้ออะไรกินเลยอ่ะโอ้ย
้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยป๊อกเนี่ยลงทุนชะมัดเลยอะทั้งไม่ไปเรียนแล้วก็ยอมอดข้าวแบบ
ย เออ
นั่นนะสิ
เนี้ยโอ้
แหมดูสิเบนกับโบ๊ทก็แค่ประดิษฐ์การ์ดกับวาดรูปง่ายๆแค่นี้ก็เป็นของขวัญได้แล้ว
อืม อืมนี่มา อืมใช่
ส่วนรูปอ่ะก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องซื้อเลยแล้วก็หาเท่าที่หาได้ก็พอแล้วนี่จ๊ะใช่เบนว่าส่ง
อืม
โอ
ของขวัญ้นี่แล้วอ่ะพวกเราก็เลิกแข่งกันเถอะนะเพราะว่าเก็บรูปของพี่เขาไว้เยอะแยะก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร
ยโอ้ ย โอ้ ยโอ้ ย
อืมอ๋อใช่ฮะ
อ่ะ เลิกดีกว่า
นี่ดีเลย
อืม
โอ้
นะโบ๊ทน่ะก็ขี้เกียจหาแล้วล่ะเมื่อยจะตาย
ย โอ้ยอ้าวอ้าวทำไมเลิกกันง่ายๆอย่างเงี้ยโหแล้วที่ป๊อกซื้อรูปมาทั้งหมดนี่ล่ะโหทำไง
ก็ป๊อกซื้อมาแสดงว่ามันต้องมีประโยชน์สำหรับป๊อกไม่ใช่เหรอ
อืมฮะ
โอ้ประโยชน์อะไรเราทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่างเลยนะดูสิโถ่เอ้ย
นั่นนะสิโถแล้วซื้อมาทำไมเล่าฮะ
อืมฮะ
เออป๊อกก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่นะโอ้ยปวดท้องอะหิวข้าว
เฮ้ย เฮ้ยโถ ย
โอ้ยดูสิ
จังเลยอ่ะโอ้ยเลิกบ่นป๊อกได้แล้วนะโอ้ย
เฮ้ย ปวดหมองเลยเนี่ย
เฮ้ยก็เอาอย่างนี้สิให้ป๊อกเอารูปที่ซื้อมาเนี่ยกินแทนข้าวไปเลยจะ
โอ้ ย โอ้
เออใช่
ได้หายปวด
ย
ใช่เป็นความคิดที่ดีเลยอ่ะ
ท้องอ่ะ
โอ้ยใครจะกินก็ไม่ได้เราโบ๊ทนะโบ๊ทโอ้ยกินเองไม่เล่าโอ้ยโอ้ยป๊อกยิ่งปวดท้องอยู่นะโอ้ย
โอ้เออเออ น่าสงสารจังเลย
เกร็ดความรู้
สวัสดีครับ คิดถึงคุณหมอธนบุรีกันหรือเปล่าครับน้องๆ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วย เดี๋ยวจะหาว่าคุณหมอไม่เตือนนะ เอาละได้เวลาแล้วไปดูการ์ตูนกันเลยครับ
ตอนมาอ่านหนังสือกันเถอะ
อ๋อ เช้านี้อากาศดีจังเลยนะเนี่ยว่าไหมพักพวก
เฮ้ยอากาศก็ดีแบบนี้ทุกเช้านั่นแหละน่าแต่ป๊อกไปโรงเรียนสายไงก็เลยไม่รู้ไง
แหมไม่ต้องย้ำก็ได้นะเบน
ที่อากาศบริสุทธิ์สดชื่นก็เพราะว่าโรงเรียนของเรามีคุณต้นไม้อยู่ยังไงล่ะ
เอาเหรอ โอ้
เพราะคุณต้นไม้จะช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปและคายก๊าซออกซิเจนออกมาทำให้เราได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์
เออว่าแต่คาร์บอนไดออกไซด์น่ะคืออะไร
โถ่เอ้ยปะโถ่เอ้ยนึกว่ารู้
เอา ถามก็ไม่ได้
คือก๊าซไม่ดีที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนยังไงเล่า ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยเคยอ่านหนังสือบ้างไหมเนี่ยป๊อก
เฮ้ยดูน่าสิพวกเรานะมาเครื่องบินนี่นาเดินทางปลอดภัยนะครับคุณเครื่องบินยูฮูบ๊ายบาย
ป๊อกรู้ไหมว่าคนที่คิดค้นและสร้างเครื่องบินขึ้นมาก็คือสองพี่น้องตระกูลไรท์ออวิลไรท์และวิลเบอร์ไรท์นั่นเองรู้จักหรือเปล่าพวกเขาสร้างเครื่องบินลำแรกได้สำเร็จในปีคริสตศักราช
เป็นใครเชีย บินได้แล้วนะ
หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ด้วยละ
อะไรกันเนี่ยสองคนเนี้ยฉลาดจนน่ากลัวเลยแฮะอู้โต อุ้ยนี่มันบอร์ดอะไรกันเหรอเนี่ยฮะประชาคมอาเซียนงั้นเหรอเอ๊ะแล้วมันคืออะไรล่ะน่ะโอ้ ตัวหนังสือภาษาอังกฤษเต็มไปหมด
คือการรวมตัวของสิบประเทศในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อร่วมมือกันส่งเสริมในเรื่องต่างๆไงล่ะจ๊ะ
แนนรู้เรื่องกับเขาด้วยเหรอเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเลย
รู้สิจ๊ะประชาคมอาเซียนยังมีสัญลักษณ์เป็นรูปรวงข้าวสิบต้นมัดรวมกันไว้เหมือนทั้งสิบประเทศที่รวมกันเหนียวแน่นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นเอง
ใช่แล้วก็เหมือนความเป็นเพื่อนที่เหนียวแน่นของพวกเรายังไงล่ะป๊อกรู้เปล่าล่ะ
สองก็อีกแล้วนี่ทุกคนรู้เรื่องนี้ได้ยังไงกันนะฮะสงสัยจังเลย
อ๋อ ก็เพราะพวกเราชอบอ่านหนังสือไงล่ะป๊อก
ฮะ จริงเหรอเนี่ยแค่อ่านหนังสือแค่นี้เนี่ยนะ
ใช่แล้วล่ะป๊อกยิ่งถ้าได้อ่านเรื่องที่เราสนใจก็จะทำให้สนุกกับการอ่านมากขึ้นอย่างโบ๊ทชอบอะไรเกี่ยวกับเครื่องบินก็จะอ่านหนังสือเกี่ยวกับเครื่องบินได้ความรู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยล่ะ
พกหนังสือไปไหนมาไหนด้วย
รู้ไหมการอ่านหนังสือนอกจากจะให้ความรู้แล้วยังช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองลดความเครียดและได้รู้สำนวนภาษาด้วยนะจ๊ะป๊อก
โอ้โหว้าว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 วิบวับงั้นป๊อกหันมาตั้งใจอ่านหนังสือกับเขาบ้างดีกว่านะ
อ่ะได้เลยเบนให้ยืมอ่านเรื่องคุณต้นไม้เอาไปละ
ขอบใจมากนะเบน อ่ะ
มีอะไรหรอป๊อก
เอออันนี้แค่ได้จับก็รู้สึกฉลาดขึ้นมาทันทีทันใดเลยล่ะเขาบอก
ว่าเกินไปแล้วอ่ะป๊อกเพื่อนเรา
การ์ตูนจบแล้วสนุกไหมครับน้องๆคุณหมอธนบุรีรับรองว่าในสัปดาห์หน้าต้องสนุกกว่านี้แน่นอนวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
คำศัพท์น่ารู้
สวัสดีครับน้องๆพี่ตราองุ่นมาแล้วครับพบกันเป็นประจำในช่วงคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่าสนใจ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าวันนี้จะมีคำว่าอะไรบ้างงั้นเราไปดูกันเลยครับสิ่งที่ช่วยทำให้อากาศนั้นสดชื่นก็คือต้นไม้ คำว่าต้นไม้ภาษาอังกฤษคือ
Tree tree tree
ต้นไม้ ต้นไม้ ป๊อกนึกสนุกทักทายเครื่องบินที่กำลังบินผ่านมา คำว่าเครื่องบินภาษาอังกฤษคือ
Airplane airplane airplane
เครื่องบิน เครื่องบิน ที่เบนซ์โบทแนนมีความรู้รอบตัวเยอะก็เพราะชอบหาหนังสือมาอ่าน คำว่าอ่านภาษาอังกฤษคือ
Read, read, read.
อ่าน อ่าน คำศัพท์ไม่ยากเลยใช่ไหมไว้วันอาทิตย์หน้าพี่ตราองุ่นจะเตรียมคำศัพท์มาให้น้องๆได้ฝึกท่องกันอีกนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องไปก่อนสวัสดีครับ
ผู้พิทักษ์รุ่นจิ๋ว
ผู้พิทักษ์ ตอนควันดำเป็นเหตุ
อ๋อ
โอ้
นั่นนั่นควันอะไรนะ
ตายแล้ว
เจ้าพวกมนุษย์โลกงี่เง่าเอ้ยจะรู้ไหมเนี่ยว่าเป็นฝีมือของเราเองอีกหน่อยโลกก็จะเป็นของเราแต่เพียงผู้เดียว
ควันพวกนี้มาจากไหนกันนั่นเนี่ย
พบยานแปลกประหลาดลอยลำอยู่นอกโลก รีบไปตรวจสอบโดยด่วนเลยเข้าใจไหม นี่ปล่อยควันให้เยอะๆเลยแสงอาทิตย์จะได้เข้าไม่ถึง มนุษย์โลกก็จะตายกันหมดแล้วโลกนี้ก็จะเป็นของเรา
เฮ้ย ที่แท้ก็เป็นฝีมือของเจ้าอีกแล้วเหรอเนี่ยแหม
อืมจะเอ๋ยเจ้าเป็นใครชื่อเสียงเสียงไร
อืมเราก็คือกัปตันเบนจี้รู้จักหรือเปล่าเจ้ามนุษย์ต่างดาว
อืมปรากฏตัวแล้วเหรอต้องเจอกันหน่อยแล้วอะโจ ปล่อยควันใส่ซะเลยนี่แน่ตามมาเลยตามมาตามมานะจริงตามมาเลยตามมาตามมา
โอ้ น้อยเจ้านี่ นี่นี่นี่ น้อยฝีมือควันพิษเป็นของเจ้าใช่ไหมเนี่ย
ไม่บอกจ้างก็ไม่บอก
ตาม เฮ้ยไม่บอกอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้อง
ต้องเจอนี่
เฮ้ยนี่เจ้าเล่นอะไรของเจ้านะ ดูนี่ซะก่อน อู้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 เป็นจังได
โอ้ฮะ โอ้ มองไม่เห็นเลยอ่ะโอ้โอ้เฮ้ยไหนดีเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เสร็จแน่ๆคราวนี้เจ้ากัปตันบ้องเอ้ย
เออมองไม่เห็นทางเลยทำไงดีเรา เออเบรกไม่อยู่แล้ว
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแน่นอนอย่างนี้
เขาโกรธแล้วนะ โกรธมาก
โกรธแล้วจะทำไงได้จ๊ะเออ เยอะหนีหนีหนี
และหนีสิ โกรธโกรธโกรธเฮ้ย
คิด คิดแผนชั่วร้ายออกแล้วเสร็จแน่ๆเลยคราวนี้ ไม่รอดแน่เจ้ากัปตันบ้องเอ๋ย เออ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 อันหลบซะโช
ต้องเปิดเครื่องดูดควันพิษแล้ว เพิ่มพลังดูด เปลี่ยนทิศทางเอ้ย
แง ดันหลบได้ยังไงเนี่ยฉันหน่อยเนี่ย
เจ้าเองก็ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะนะไม่พูดมากนะเนี่ย ปล่อยจรวดทำลายล้าง
โอ้โห แหวบ จำรวจทำลายล้างกิ๊กก๊อกจริงๆเออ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 เลยไปดาวอังคารแล้วมั้งป่านนี้จะเอ๋ย เอ๊ะเอ๊ะ
อ่า
อุ้ย
อย่าประมาท
อุ้ยมีของแถมเออ ช่วยด้วย
เจ้านั่นแหละที่ต้องลอยไปดาวอังคารดูไว้ซะ
อืมพ่อครับบอกว่าเราขึ้นรถเมล์กันบ้างก็ได้นะครับนั่นน่ะสิลูกจะได้ประหยัดน้ำมันด้วย
ดีจังเลยนะครับ คิดกันได้อย่างนี้ก็ดีแล้วล่ะ
สบาย อืม สบาย
มาวาดรูปกันเถอะ
เบนโบทโชว์วันอาทิตย์นี้จะพาน้องๆไปพบกับกิจกรรมดีๆที่โรงเรียนสารศาสตร์พัฒนาจะสนุกสนานกันแค่ไหนไปชมกันได้เลยครับ
ของเราได้เป็นอย่างดีขึ้น ผู้หนักแน่นในสัจจะพูดอย่างไรทำอย่างนั้น
แล้วในอาทิตย์หน้าจะพาไปพบกับโรงเรียนอะไรอีกบ้างอย่าลืมติดตามชมให้ได้นะครับ
การ์ตูนสนุกไหมล่ะครับน้องๆ
แต่วันนี้หมดเวลาแล้วคงต้องมาต่อกันในอาทิตย์หน้านะครับ
เวลาเดิมช่องเดิมทุกวันอาทิตย์ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ช่อง สิบสาม นะครับ
ดูการ์ตูนจบแล้วอย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้รายการเบนโบโชว์ขอลาไปก่อนแล้วล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ